ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประจำปีการศึกษา 2558 เป็นวันที่สอง วันนี้เวลา 18:41 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังอาคารชาญชัยอเคเดียม มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี เขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานคร ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประจำปีการศึกษา 2558 เป็นวันที่สอง โดยมีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับมหาบัณฑิตและบัณฑิตจากคณะศึกษาศาสตร์ คณะบริหารธุรกิจ คณะบัญชี คณะนิเทศศาสตร์ คณะศิลปศาสตร์ คณะดุริยางคศาสตร์ และคณะศิลปกรรมศาสตร์ เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวมจำนวน 2,529 คน มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา ได้รับอนุญาตให้จัดตั้งตามพระราชบัญญัติสถาบันอุดมศึกษาเอกชน เมื่อวันที่ 29 มกราคม พุทธศักราช 2545 ทั้งนี้นับตั้งแต่ก่อตั้งมหาวิทยาลัยเป็นต้นมา ได้ดำเนินงานตามภารกิจหลักในฐานะสถาบันอุดมศึกษาครบถ้วนทั้ง 4 ประการอย่างสมบูรณ์ ประกอบด้วยภารกิจด้านการจัดการเรียนการสอน การวิจัย การบริการวิชาแก่สังคม และการทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรม ให้มีความรู้คู่คุณธรรม และก้าวสู่สังคมได้อย่างภาคภูมิ